สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Betsy Fon Channel กันอีกเช่นเคย วันนี้เรา work from home กันแล้ว เราก็อย่าลืมมา exercise from home กันด้วยนะคะ และยังไงที่สำคัญฝนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Betsy Fon Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ฝนในการทำคลิปวิดีโอดีๆ ออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ แล้วก็วันนี้เช่นเคยค่ะ ฝนมีการออกกำลังกายท่าออกกำลังกายที่คุณสามารถทำได้ตอนที่คุณ work from home อยู่บ้านตอนที่คุณเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยอย่างที่ฝนมีเลยด้วยซ้ำไปนะคะ คุณใช้แค่ร่างกายคุณเท่านั้น คุณก็สามารถออกกำลังกายเซตนี้ได้แล้ว และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมเนาะแต่ละท่าที่ฝนทำเนี่ยคุณทำสัก 3-4 เซตรับรองค่ะ หุ่นคุณจะ firm แน่นอน พร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ ท่าต่อไปที่คุณจะทำตอนที่คุณทำพยายามเกร็งหน้าท้องแล้วก็บิดไปให้ได้เยอะๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ แถมนิดนึง เปลี่ยนข้างนะคะ อย่าลืมนะ เกร็งหน้าท้องแล้วพยายามบิดไปให้ได้เยอะนะคะ ถ้าต่อไปถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยนะคะ ยืดเตะขาขึ้นมาอย่างนี้เนาะมันจะเหมือนคุณซิทอัพในแนวยืนนะคะปกติเราต้องนอนแล้วก็ซิทอัพขึ้นมาแต่ครั้งนี้เราใช้วิธียืนค่ะ เหมือนกันเตะขาลงมาอย่างนี้ถ้าพร้อมแล้วไปกันค่ะ แถมไปนิดนึง คุณทำแค่20ครั้งได้ค่ะ เหนื่อยกันไหมคะไม่เหนื่อยเนาะทำง่ายๆเอง พอแล้วท่าต่อไปหมุนกระโดดให้เป็นอย่างนี้ พร้อมไหมคะพร้อมแล้วไป ฝนเริ่มเหนื่อยแล้วเหมือนกันนะเพื่อนๆเหนื่อยกันไหมคะ ไม่เหนื่อยเนาะถ้าไม่เหนื่อยท่าต่อไปง่ายๆค่ะ ถ้าวันนี้ที่ฝนนำมาเนี่ยส่วนใหญ่มันเหมือนกับ เป็นการบริหารช่วงเอวให้มันมีการบิดเพื่อที่จะมาให้แบบเป็นเอวเขาเรียกว่าเอว S กัน เนาะเพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วท่าต่อไปกันเลยค่ะแค่ยืนง่ายๆค่ะแล้วก็หมุนเฉยๆแค่นี้ เนาะมือเข้าที่อย่างนี้หัวนะคะ3เสร็จแล้ว5ครั้งเราคงต้องมาอย่างนี้ 4 5 5หมุนเหมือนเดิม มา หมุนค่ะ เอียงไป นี่ค่ะ Work from home คุณก็สามารถ exercise from home กันด้วย ยังไงอย่าลืมนำไปปรับใช้เพื่อดูแลสุขภาพร่างกายของคุณนะคะ แล้วอย่าลืมเนาะ ตอนนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยค่อนข้างสูง พยายามนะคะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเนาะ ถ้าออกไปข้างนอกตอนนี้อย่างที่เราทราบเนาะกรุงเทพมันมีกฎหมายออกมาแล้วแหละ หรือหลายจังหวัดได้ด้วยในประเทศไทยว่าเอาเราไปข้างนอกคุณต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมพกหน้ากากอนามัยไปด้วย แล้วก็ต้องอย่าลืมใส่ แล้วถ้ามีเฟซชิลด์เพื่อป้องกันด้วยอีกชั้นหนึ่งจะยิ่งดีเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญสเปรย์แอลกอฮอล์อย่าลืมพกออกไปนะคะ แล้วก็พยายามล้างมือกันบ่อยๆ เนาะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน เจอกันคลิปต่อไปนะคะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ